ชาสมุนไพรนพเก้าใครอยากซื้อตอนนี้ราคากล่องละ300นะคะแต่ถ้าวันที่15กุมภาพันธ์ไปแล้วประกาศทั่วโลกเลยนะคะว่าสมุนไพรขึ้นกล่องละ350 บาททั่วโลกนะคะถ้าขายของนพเก้าราคาเดียวกันหมดค่ะใครที่ขายตัดราคาใครที่ขายแบบเอาดีเข้าตัวนะคะแล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อนเราตัดออกจากบริษัทนะคะแล้วเราจะประกาศเลยนะคะว่าคนนี้ไม่ได้เป็นตัวแทนของบริษัทแล้วถ้าคุณหรือใครก็ตามเห็นคนที่ขายของตัดราคาผู้คนตัดราคาคุณอยู่ได้คนอื่นอยู่ไม่ได้คุณผิดค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเราจะตัดคุณออกจากบริษัททันทีเราจะแจ้งประกาศเลยนะว่าคุณไม่ใช่คนของนพเก้านะคะเพราะฉะนั้นค่ะทำอะไรต้องอยู่ในพื้นฐานของการอยู่เป็นมวลพลังงานมวลพลังงานดีก็เราทุกคนขาย350เหมือนกันมันไม่มีใครตัดราคาเพราะฉะนั้นเราจะยืนอยู่ได้เหมือนกันหมดแต่ถ้าคุณพยายามเอาตัวรอดไปดั้มราคาด้านหลังฉันยังขาย300มาเอาของฉันนะ ฉันยังมีนะฉันขาย300ได้อย่างเงี้ยคุณตัดราคาเพื่อนคุณอยู่ได้เพื่อนอยู่ไม่ได้แบบนี้เราตัดคุณออกจากบริษัทนะคะเราจะประกาศเลยว่าคุณไม่ใช่คนของนพเก้าเพราะคุณไม่ได้มีหัวใจที่ไปต่อกับพี่น้องเราเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนนี่คือการทำงานของครูนะคะชัดเจนนะคะทำงานชัดเจนทำงานตรงไปตรงมานะคะแล้วเราอะค่ะไม่ได้สนใจเลยว่าคุณจะตัวใหญ่มียอดเยอะแล้วซื้อไปเพื่อเอากำไรแล้วก็ไปดั้มยอดใส่คนที่คนตัวเล็กๆเราไม่เอาคุณไว้ค่ะเราไม่ได้สนใจเลยนะว่าคุณจะหอบเงินมาให้เราเท่าไหร่คุณจะเป็นตัวใหญ่บิ๊กแค่ไหนถ้าผิดกฎว่าไปตามกฎนะทุกคนครูบริหารงานแบบนี้มาเข้าปีที่6แล้วค่ะนะคะไม่มีค่ะว่าอวยตัวใหญ่เอาแต่ตัวใหญ่ไม่มีค่ะตัวใหญ่ตัวเล็ก คุณเท่าเทียมกันคุณเป็นลูกนพเก้าเหมือนกันคุณอยู่ในกฎค่ะคุณซื้อยอดใหญ่เอาเงินใหญ่มาซื้อแน่นอนที่สุดคุณได้ต้นทุนที่ถูกได้ของแถม คุณได้อะไรที่มันมากมายก่ายกองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพอคุณได้ของแถมแล้วกลายเป็นว่าคุณไปตัดราคาคนอื่นไปขายราคาถูกไปขายราคา200 250เพราะคุณได้กำไรแล้วนี่คุณก็ไปขายได้ราคานั้นน่ะทุกคนคุณขาย100กว่าบาทยังได้เลยเพราะคุณได้กำไรเยอะถ้าใครทำแจ้งครูค่ะคุณตัดออกจากบริษัทแล้วครูขึ้นประกาศเลยนะคะว่าคนนี้ไม่ใช่คนของนพเก้าแล้วนะคะ เพราะมันจะเสื่อมเสียค่ะทุกคนนพเก้าทำอะไรต้องชัดเจนตรงไปตรงมาแล้วต้องให้เกียรติกันด้วย ต้องให้เกียรติกันนี่คือสำคัญค่ะนะคะไม่เกี่ยวว่าใครตัวเล็กตัวใหญ่นะคะแล้วครูบอกเลยว่าแบรนด์นพเก้าน่ารักไม่ว่าจะเป็นน้อยไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์ CEO ทุกคนพี่ออนน้องดาน้องดาวน้องเดือน แม่จ๋าซูเปอร์ CEO คนแรกของนพเก้าทุกคนไปดูนะคะซูเปอร์ CEO ของแบรนด์นพเก้าไม่มีใครตัดราคาแม้แต่คนเดียวทั้งที่พวกเขาถือยอดใหญ่มากแล้วของเกลี้ยงตับหมดแล้วทุกคน เขาไม่เคยคิดเลยนะว่า ฉันจ่ายเงินไปเป็นไม่รู้กี่ล้าน แล้วเฉลี่ยแล้วฉันเหลือต้นทุนแค่ไม่กี่บาทฉันไปขายตัดราคาสบายเลยก็ขายกล่องละ200 250อย่างเงี้ยไม่มีใครทำ เพราะฉะนั้นทุกคนบ้านนพเก้าครูเชื่อมากๆเลยค่ะว่าบ้านนพเก้ามีหัวใจเดียวกันคือเราจะไปด้วยกันวันหนึ่งที่คุณเติบโตมีเงินคุณก็จะมาเป็น CEO Super CEO ติดบริษัทเหมือนกัน ถ้าคุณทำแบบนี้กับใครคุณก็จะโดนเขาทำเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น การทำงานกับครูนะคะคนบุญทำอะไรต้องชัดเจนไม่รังแกกันไม่เอาเปรียบใครนะทุกคน เขาควรจะได้เขาก็ต้องได้ เขานำเงินที่เขาทำมาหากินมาลงทุนเขาก็ต้องได้ส่วนต่างที่มันชัดเจนและมากมายแต่ครูรักใจพวกเขาเขาไม่เคยทำร้ายพี่น้องเขาเลยเขาไม่เคยทำร้ายพี่น้องคนในแบรนด์เลยนะคะไม่มีใครดั้มราคาไม่มีใครลดราคาไม่มีใคร แล้วไม่มีใครไปจ่ายโปรข้างหลัง เขายึดตามโปรบริษัทเป๊ะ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 เพราะฉะนั้นพวกคุณสบายใจได้ นะคะเพราะบริษัทตั้งกฎมาค่ะว่าโปรต้องเป็นของบริษัทเท่านั้นคุณจะตั้งโปรเองไม่ได้นะคะเพราะเราต้องดูตัวเล็กด้วยถ้าคุณตั้งโปรเองสมมุติเนาะมีคนเคยถามครูว่าครูทำไมไม่ให้เขาจัดโปรเองอ่ะครูยกตัวอย่างก็ได้ สมมุติว่าครูให้ตั้งโปรเองคนตัวใหญ่อะค่ะจะมีสิทธิ์ในการสมมติเนาะซื้อชา20แถม5สมมุติอะค่ะแล้วคนตัวเล็กอะเขาจะเอาไหนมาแถมน่ะ5ทุกคนงั้นคนก็แห่ไปซื้อคนตัวใหญ่กันหมดสิซื้อ20แถม5คนตัวเล็กเขาไม่มีพลังในการมาซื้อ20แถม5เขาก็ตายสิทุกคนเห็นไหม นี่แหละค่ะเราจึงต้องมีกฎมีระเบียบนะคะเพื่อให้ทุกคนไปในทิศทางเดียวกันเพื่อให้ทุกคนได้ขาย สินค้าไปแบบสบายๆง่ายๆอยู่กันแบบครอบครัวนะ